และนี่ก็คือ NIID Pilgrim v1 สี Dark Forest ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการแกะกล่องแบรนด์รองเท้าสำหรับเดินแบรนด์ใหม่นะครับผมซึ่งหลายๆคนที่คุ้นเคยกับ gadget กระเป๋าอะไรต่างๆ กับทางร้าน 425 degree เนี่ยน่าจะเคยได้ยินกับแบรนด์ NIID แบรนด์นี้นะครับที่เป็นแบรนด์กระเป๋าโด่งดังมาจาก Kickstarter นะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีทาง 425 degree เขาก็เลยนำมาวางจำหน่ายนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับก็คือ NIID Pilgrim v1 หรือว่าเวอร์ชัน1นะครับมาในสี Black นะครับ อันนี้สีบน tag บนกล่องเนี่ยจะแตกต่างจากสีที่ทาง 425 degree เขาใช้นะครับผม 425 degree เขาใช้สี Black นี้ว่า Dark Forest นะครับก็จะเป็นสีเทาเข้มๆหน่อยนะครับ เอาละเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า นี่เมื่อเปิดออกมานะครับ ก็จะพบกับแผ่นรองมาให้นะครับที่เป็น soft สีฟ้าๆนี้ถ้าดูไม่ผิดก็จะเป็น Ortholite นะครับผม อันนี้นะครับก็จะมีความนุ่มนะครับ น่าจะมีเอาไว้ให้เปลี่ยนสำหรับ การใช้งานต่างๆบนตัวรองเท้านะครับผมเอาละ และ นี่ก็คือ NIID Pilgrim v1 สี Dark Forest ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับรองเท้าเดินคู่นี้กันเพิ่มเติมนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามกันเลยครับ สำหรับ NIID Pilgrim V1 นี้นะครับเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาสำหรับการเน้นเดินนะครับเน้นเดินเยอะๆเดินไกลๆนะครับผมด้วยสเปคอะไรต่างๆ การพัฒนาการค้นคว้าของทางแบรนด์ NIID นะครับเขาได้พัฒนามีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อเสริมในการเดินเยอะๆเดินนานๆนะครับผมกับรองเท้าคู่นี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบของรองเท้ากันก่อนนะครับสำหรับ upper ของ NIID Pilgrim นะครับก็จะเป็นผ้าตาข่ายแจ็คขาดที่เป็นด้านนอกนะครับแล้วก็เป็นผ้าลายค่าด้านในนะครับก็จะเป็นผ้านุ่มๆอีกชั้นหนึ่งเป็นซ้อน2ชั้นนะเราก็จะเห็นด้านรูระบายอากาศตรงช่วงกลางเท้าหลังเท้าตรงนี้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ด้านในอีกเล็กน้อยนะครับก็จะเน้นในเรื่องของความเบาสบายแล้วก็ความนุ่มสบายอยู่ด้านในนะครับด้านนอกเนี่ยก็จะมี mudguard นะครับผมตรงนี้ตรงช่วง toe box ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันเวลาเราไปเดินเผลอเตะกิ่งไม้หรือว่าเศษหินอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีการเคลือบตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นในขณะเวลาเราเดินอะไรต่างหรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆครับเข้าไปด้านในตรงผ้าตรงนี้นะครับผมนอกจากนี้ตรงส้นเท้าเนี่ยก็จะมีการใช้วัสดุสังเคราะห์ตรงนี้นะครับมาประคองตรงช่วงหลังเท้านะครับก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกส้นเท้าอะไรต่างๆด้านในมีแผ่น heel counter แข็งๆอยู่นะครับผมตรงนี้จะมี pull tab นะครับตัวเชือกเนี่ยจะเป็นแบบ snap lacing นะครับก็จะเป็นประมาณแบบ quick lace นะครับก็สามารถปรับกระชับหรือว่าคลายให้หลวมด้วยการกดปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มเดียวแล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับก็รวดเร็วมากๆนะครับนี่ ก็ป้องกันการหลุดระหว่างการใช้งานด้วยนะครับแบบนี้ก็จะสะดวกในหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่การปรับกระชับอะไรต่างๆนะครับด้านในเนี่ยก็จะมีการบุฟองน้ำหนานุ่มนะครับกำลังดีลิ้นรองเท้าก็ประมาณกำลังดีนะครับไม่หนาจนเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะครับผม และ รุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมกับ แผ่นรองที่มาให้เปลี่ยนด้วยนะครับสำหรับตัวแผ่นรองที่มาในรองเท้าอยู่แล้วเนี่ยจะเป็น Ortholite นะครับซึ่งสีฟ้าแบบนี้นะครับจะเป็นแบบบางนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ติดกับรองเท้านะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นอันที่เขาให้มาภายในกล่องนะครับเท่าที่ผมลองจับดูอันนี้จะมีความหนามากขึ้นนะครับหากใครที่ต้องการความ support เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นอันที่แถมมาได้นะครับส่วนใครที่แบบว่าชอบ feel ที่มันติดกับตัวรองเท้าก็ใช้ของเดิมได้เช่นกันนะครับก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้นะครับที่ให้แผ่นรองมาถึง2แบบด้วยกันนะครับผมเอาละเรามาพูดถึงพื้นชั้นกลางกันต่อนะครับเพราะว่าไฮไลท์ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยอยู่กับพื้นชั้นกลางแบบ เต็มๆเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับระบบของพื้นชั้นกลางเนี่ยมาด้วยกันถึง7ชิ้นส่วนนะครับผมเริ่มจากตรงส้นเท้าเนี่ยจะเป็น TPU นะครับ ยาวตั้งแต่ช่วงกลางเท้าเนี่ยมาอ้อมตรงช่วงหลังเท้านะครับแล้วก็เข้าไปจนถึงช่วงกลางเท้าด้านในนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัว U เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับซึ่ง TPU heel ตรงนี้นะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการล็อกกระชับการประคองเท้าการล็อกเท้าให้อยู่บนตรงพื้นชั้นกลางนะครับให้ส้นเท้าล็อกเนี่ยมีการ support ที่ดีนะครับด้านในแผ่นรองเนี่ยก็จะเป็น Ortholite Insole นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับใครที่อยากได้การ support ที่มากขึ้นก็สามารถเปลี่ยนจากตัวที่ติดกับตัวรองเท้าได้นะครับผม ลองเข้าไปด้านในนะครับด้านในอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยก็จะมี super foam อยู่นะครับก็จะช่วยในเรื่องของความนุ่มการรองรับแรงกระแทกนะครับแบบเต็มความยาวเท้าแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีคาร์บอนด้วยนะครับซึ่งแผ่นคาร์บอนของ NIID Pilgrim V1 เนี่ยจะเป็นคาร์บอนที่เน้นสำหรับการเดินนะครับช่วยเสริมแรงผลักเวลาเราเดินนะครับประมาณว่าจะเป็นการช่วยเสริมแรงเวลาเราเดินช่วยยกส้นให้เรา ไม่ต้องออกแรงมากเกินไปด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถมองเห็นจากด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับผมนี่ก็จะเป็น carbon blade นะครับผม นอกจากนี้นะครับตัวโฟมที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะชื่อว่า Synergy Foam นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะ จะเป็นส่วนบนตั้งแต่ช่วงหน้าเท้าจนไปถึงช่วงส้นเท้า แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่วงส้นเท้าแบบเต็มๆตรงนี้ยื่นออกมานะครับ สาเหตุที่เขาดีไซน์ลักษณะแบบนี้นะครับผมเขาบอกว่าเวลาเราเดินเนี่ยถ้าเดินนะครับมันจะไม่เหมือนกับการวิ่งนะ ถ้าเดินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเดินแล้วเราจะลงส้นก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะยื่นออกมา แล้วก็จะมีความนุ่มนะครับ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกนะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินเราจะลงส้นก่อนนะครับ พอลงส้นปุ๊บตรงนี้ก็จะรับแรงกระแทกทั้งหมดคอยดูดซับแรงกระแทกออกไปนะครับทำให้เวลาเราลงเท้าหรือว่าเราเดินนานๆเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกถึงแรงกระแทกมากนะครับ แล้วก็พอตั้งแต่ heel to toe นะครับไหลไปตรงหน้าเท้าตรงนี้นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของแผ่นคาร์บอนเนี่ยคอยช่วยยกเท้าไปให้เราด้วยนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะ แต่ว่า feeling จะเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงผมต้องไปลองก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกครั้งแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเอาละปิดท้ายไปด้วยพื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกของ NIID Pilgrim V1 เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ค่อนข้างลุยๆหน่อยนะ ไม่ได้เน้นเดินในเมืองอย่างเดียวนะครับ สามารถนำไปเดิน hiking เบาๆได้นะครับ หรือว่าสามารถเดินกับพื้นผิวต่างๆ ได้ดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยางหนึบเลย แล้วก็เท่าที่ผมลองจับดูเนี่ยดูจะมีความทนทานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกยางคล้ายๆ แบบรองเท้า hiking นะครับ นี่มีความหนึบชัดเจนนะครับผมถือว่าน่าสนใจนะครับกับ NIID Pilgrim v1 นะครับผมดีไซน์โดยรวมส่วนตัวผมมองว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น upper ผ้าตะข่ายระบายอากาศอย่างดี แล้วก็เทคโนโลยี reinforcement ก็จะช่วยในเรื่องของความทนทานนะครับ ระบบพื้นชั้นกลาง Dynamic Chassis นะครับผมมาประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆ หลากหลายชิ้นนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเดินการประหยัดแรงเวลาเราใช้งานการเดินต่างๆ เดินเยอะๆ เดินนานๆนะครับ แล้วก็รวมถึงพื้นชั้นนอกที่เป็นดอกยางลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะลุยได้แบบเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองในห้างหรือว่าพื้นดินพื้นหญ้าอะไรต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้ว 3 สีนะ สีนี้ก็จะเป็นสี Dark Forest นะครับ ออกจะเป็นสีเทาเข้มๆทั้งหมดทั้งตัวรองเท้านะครับผมแล้วก็มีสี Coal Ash นะครับผมเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับผสมสีขาวแล้วก็เป็นสีขาวล้วนอย่าง White Glacier นะครับถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเขายังมีการออกแบบจากพื้นฐานชีวกลศาสตร์นะครับ Biomechanical นะครับทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยโอบรับแล้วก็รองรับสรีระเท้าได้ดีนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมส่วนใครที่รอรีวิวนะครับ เดี๋ยวทางผมขอไปลองใช้งานกันสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าความรู้สึกแล้วก็แชร์ประสบการณ์การใช้งาน รวมถึงรีวิวรองเท้าคู่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องแล้วก็พาชมตัวรองเท้า NIID Pilgrim v1 คู่นี้นะครับน่าจะเป็นประมาณนี้หากใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถมาสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์ได้นะครับผมหากใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR TODAY ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ